หยาดทิพย์โพสต์ขอบคุณทีมแพทย์ที่ช่วยรักษาและดูแลลูกในท้องให้ปลอดภัย ภายหลังจากที่สาวหยาดทิพย์ ราชปาลติดเชื้อโควิด สิบเก้า และต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล งานนี้ก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงนักแสดงสาวไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เนื่องจากเธอนั้นกำลังตั้งท้องลูกอยู่ ซึ่งทำให้คนส่งกำลังใจให้กับนักแสดงสาวอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ และล่าสุดสาวหยาดทิพย์ ราชปาลก็ได้แจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ตอนนี้เธอนั้นได้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว และขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เธอและลูกน้อยว่า หยาดได้ออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ ขอบคุณคุณหมอ คุณพยาบาล พี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่ทำงานอย่างหนัก ขอบคุณที่รักษาให้หยาดและเจ้าตัวเล็กในท้องปลอดภัย ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมามากมายจริงๆ หยาดอาจจะไม่ได้ตอบ แต่อ่านครบแล้วนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ให้กำลังใจจนผ่านเรื่องนี้มา ต่อจากนี้ก็ต้องกักตัวและพักรักษาตัวที่บ้านต่อ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน คนที่รักษาตัวหายป่วยในเร็ววันนี้นะคะ โรคโควิดมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิด ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ยินดีกับสาวหยาดและลูกในท้องด้วยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ